สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับนะพามาดูรถดำครับนี่ กับรถแบคโฮกับทีมงานเรืองแสงครับผม ขุดดินไกลๆแถวบ้านนะครับ ออกไปแล้วครับ เอาจนล้นครับดู โอ้สุดจัด จัดไปครับเนี่ย สีเหลืองครับด้านหลังลายโดเรมอน ดูครับบรรยากาศสวยๆครับต้นยาง มาแบบคลีนครับสะอาดตา จริงๆเห็นตั้งแต่เมื่อเช้าครับขับรถผ่านมาทำงานเจอพอดี ถอยหลังมาเจอบีบแต่ <laughs> เป็นขบวนครับสวยๆครับ อันนี้สีแดงครับผม รถหกล้อดำข้างหลังเป็นปิกาจูครับ นี่ครับแบคโฮแคท 320D ครับ GC ครับ คันใหญ่ๆ ปึ๊กๆครับ ตักแป๊บเดียวเต็ม ดูครับบุ้งกีครับ บุ้งกีแบบอย่างใหญ่ครับ โอ้แถมให้นิดนึง เอาจนล้นครับเนี่ย โอ้ดินสวยๆครับ ดินทรายนะดินร่วนปนทรายเหมาะที่จะเอาไปถมที่ แล้วก็ด้านบนก็ปลูกผักครับ รถสีเหลืองครับไปแล้ว โอ้ดูคันนี้สวยครับสีเหลือง ฮีโน่ เข้าคิวแล้วแล้วถอยมา รับดินแล้วครับตัวนี้สีขาวครับผม โอ้แจ่มครับ อ่ะรถดั้มกรีนมาครับน่าจะปิดท้ายแล้ว นี่เหมือนรถจอดครับผม สีเขียว สีเขียวสีเขียวครับรถดำกรีน โอ้ดูครับ ไต่มาฝั่งนี้แล้ว ไต่มาแล้วครับผม โอ้สุดจัดครับสงสัยไต่กลับนะ โอ้ยสุดจัดครับผม โอ้ตัวใหญ่เลยครับ ยางหูดครับ โอ้แม้แต่หมายังมองครับโอ้ยดู นี่ครับนี่ตัวใหญ่เลย